พี่น้องทั้งหลายหญิงชายทั่วทวน ผมขอเชิญชวนรวมทำบุญสุนทานทอดผ้าป่าบังสุกุลจีวรกา
คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านใหญ่ คณะกรรมการที่ปรึกษา และคณะกรรมการดำเนินงาน ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านใหญ่ นำรายได้จัดจ้างครูผู้สอน และพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ในวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ณ สำนักสงฆ์วิเวกภาวัน ตำบลบางทอง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา กำหนดการ เวลา 9:09 น.ตั้งกองผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านใหญ่ เวลา 10:09 น.พิธีทางศาสนาทอดผ้าป่า ถวายผ้าป่าการศึกษา เวลา 11:09 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา 11:09 น.เสร็จพิธีทางสงฆ์ ขอเชิญรับประทานอาหารร่วมกัน อย่าลืม วันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมบุญโดยพร้อมเพรียงกัน
นำไปผ้าผ่อนคลุมกายจะได้เนื้อดี ถ้าเป็นหญิงไม่มีตกอับจะได้เครื่องประดับค่ามากมี